สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ เป็นรอบที่หลังจากเมื่อวานถ่ายคลิปไปแล้วนะคะ ก็มีคนโอนมาเพิ่มเติมนะ กล่องแรกอันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ก็ที่สั่งไปนะคะจะเป็น ชินนามอนค่ะ แล้วก็เป็น ไอติมคูมะนะคะ เป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็เป็นมินิบันกุเดทามะค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสกลนครนะคะ นี่นะ ก็ที่สั่งไปค่ะ อย่างแรกจะเป็น ไอติมโคนโดนกัดนะคะ แล้วก็เป็นอมยิ้มนะ ซาลาเปาคิตตี้ แล้วก็เป็นมีเดียมบันอิโมจินะคะ ทั้งหมด 3 ชิ้นนะ แล้วก็เป็นมีซาลาเปาคิตตี้อีก 2 ชิ้นนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นพวกมินินะคะ อย่างแรกจะเป็น บางแผ่นปอมปอมปุรินค่ะ 2 ชิ้น แล้วก็เป็น มินิบันนะคะ มีมินิบันเกรทามาทั้งหมด 4 ชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นมินิแพนด้าบันนะคะ ทั้งหมด 3 ชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นมินิบัตบันอีก 1 ชิ้นค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง2คนมากๆเลยนะคะ ก็อันนี้จะส่งพร้อมกับล็อตเมื่อวานนะคะ ก็คือส่งวันนี้เลยนะ